แต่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 
อาจารย์
หลังจากกินอิ่มน้อง หลังจากกินอิ่มน้องก็จะเป็นอาการแบบนี้
อาจารย์ สงสารหนู
เป็นอะไรกันน่ะ
ไอ้คนสวย อาจารย์
กินต้มกันทำไมมึงขำอะไรกันอย่างเงี้ย ดิ้ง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 
อาจารย์สดน้ำ
สดน้ำ สดน้ำ ยกแก้ว
กลับแล้วกลับตั้งแต่เช้าแล้วก็มาพี่เหี้ยว่าในหัวกู
พ่นสวม
กลับแล้วแล้วก็มาใหม่
อืม
เพิ่งมาเนี่ย เออ
มันเป็นไงล่ะหมอฟังสิ
ก็มาเอาพระก็มาให้อาจารย์สวดยัดให้ทำไม
อาจารย์แกล้งหนู เขาจะหาว่าหนูไปเที่ยว
แต่แต่นะแต่
แน่แน่แน่
แต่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 
ฮะ ฮะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ยกน้ำกินดีกว่า
ก็อาจารย์ครูนี่แหละ
น้ำอาจารย์น้ำไม่มีแล้วกินนะ
กินน้ำหน่อยนึง ซดน้ำ
เขาไหว้ครูเขาสวด
เป่าหัว
ยัดพระให้ อาจารย์หนูหมดแล้ว
<laughs>